สวัสดีครับ กับผมนาย Nattawoot Ma-a-la รหัส 66205026 หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกลปีที่ 2 วันนี้จะมาเขียน SolidWorks คำสั่ง Text and Point Tool ครับ แล้วก็มาเริ่มเขียนกันเลยนะครับคำสั่งที่ใช้ก็เป็นคำสั่ง text นะครับ Sketch Text ก็คือการเขียนตัวหนังสือขึ้นมาใน SolidWorks อย่างแรกเลยผมก็จะเลือกเป็น Front Plane นะครับ จากนั้นเลือกคำสั่ง text นะครับ Sketch Text ต่อไปผมก็จะป้อนชื่อตัวเองเข้าไปนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอเคครับ จากนั้นผมก็จะเลือกเป็น use document font นะครับ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ Font style ก็เลือกเลยนะครับ ว่าจะชอบแนวนอนหรือแนวตั้งตัวหนาตัวบางนะครับ ผมเลือกเป็น point นะครับ ความโตสัก 21 นะครับ จากนั้นกดโอเค จะได้ฟอนต์แบบนี้มา แล้วก็ไม่สนเปลี่ยนก่อนโอเค เราก็ได้ฟอนต์ที่ต้องการแล้วนะครับ จากนั้นกดถูกต้อง ต่อมาจะเป็นการใช้คำสั่งเดิมครับ เป็น Sketch Text นะครับ แต่เป็นชื่อภาษาไทย โอเค จากนั้นผมก็จะมาเลือกฟอนต์ครับ ผมจะใช้ฟอนต์เป็น AF ฟอนต์สิกา โอเค เลือกเป็นตัวปกตินะ กดคลิก point ขนาดสัก 20 นะครับ จากนั้นกดโอเค ขอเปลี่ยนนะ มันใหญ่ไป ก็ยังใหญ่ไปครับ โอเค จากนั้นกดยืนยันคำสั่งครับ ต่อมาจะเป็นการเพิ่มลูกเล่นโดยใช้เส้น curve นะครับ ผมจะใช้คำสั่ง spline นะครับ เป็นการเพิ่มลูกเล่นของมัน โดยการวาดเส้น curve ขึ้นมานะครับ จากนั้นกด ESC นะครับ เป็นการยืนยันคำสั่ง แล้วก็มาทำการปรับให้ได้ตามความต้องการนะครับ ผมก็จะปรับให้มันไม่ ท้วมจนเกินไปนะครับ เส้นมันจะได้ดูแบบสบายตา เมื่อได้แล้ว กดถูกนะครับ ต่อไปผมจะคลิกขวาแล้วเปลี่ยนเป็นเส้น center line นะครับ จากนั้นผมก็จะลบในจุดนี้ออก เพื่อให้ดูง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ผมจะย้ายขึ้นไปครับ ต่อมาผมก็จะทำให้ตัวหนังสือเนี่ยมาครอบอยู่ใน curve ตรงนี้นะครับ ให้มันวิ่งตาม curve โดยการคลิก2ครั้งนะครับ ไปที่ Sketch Tag นะครับ จากนั้นกดเลือกที่ curve นะครับ แล้วก็ติ๊กตรงจุดเริ่ม curve นะครับ ก็จะได้ตัวหนังสือที่มันวิ่งตาม curve นะครับ แต่ต้องขอเปลี่ยนให้มันดูนั่นกว่านี้ ใช้สัก23จากนั้นกดโอเคนะครับ ยังจากนั้นกดโอเคนะครับ โอเค เราก็จะได้ตัวหนังสือที่วิ่งตาม curve นะครับ ถ้าหากจะทำให้ภาษาไทยวิ่งตาม curve นี่ก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการ extrude นะครับ เพิ่มเนื้องานให้ตัวหนังสือนี่เป็น3มิติแบบดูง่ายมากขึ้นนะครับ โดยการกด extrude cut นะครับ เอ้ย ขออภัยครับ extrude ครับ ผมก็จะใส่สัก3มิลครับ จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นมุมมอง isometric เพื่อให้ดูง่ายครับ จากนั้นกดยืนยันคำสั่ง งานที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือคำสั่งSketch Text นะครับ ตัวหนังสือ จากนั้นก็มาเข้าคำสั่ง extrude นะครับ การเขียนก็จะประมาณนี้ครับ